สวัสดีครับผมพี่น้องนะครับบาวแท็กนะครับเอากลับมาพ้อกันอีกคือเก่าพี่น้อง นะครับออนซอนเดย์ป้า ออนซอนเดย์ป้าแตกเลยพี่น้องมื้อนี้ นะครับมากันสองคน นะครับมาดักหนูอีกคือเก่านะครับ มื้อนี้มีทีมงานมานำกัน โอ้โห ขี่พูดนึงวะ ล่างมา ยังไม่เลยโอ้ยขี่ฝุ่นไหล ครับตอนนี้กลับกลับไปใส่ เบิดเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องนะครับค่อย ตามรุ่นตามเพื่อนน้ำกันอีกเท่านึงนะครับตอนแรง นะครับ มาสิมานบ่ นะครับ ไปนะครับพี่น้องนะครับยำกับรอบแรกของเขา นะครับกับหลังแรก ใช่ละ เอาถือ หลังแรกก็ได้โตเลยครับ หลังแรกแห้งมันพี่น้องโอ้หมดขึ้นน้ำ ติดโดนเติบละ นี่นะครับใส่ตัว งามอยู่ ตัวแรกแห้งมันครับ แต่หมดขึ้นแล้ว โอ้หมดขึ้นไว้ขนาด ไปหลังแรก มานเลย นะครับเดี๋ยวไปเบื้องหลังต่อไปกัน ใส่ไปคือเก่า นะครับ ปกตินะฮะ กลับยังมาลั่น เอ้าเรียบร้อยครับ หลังนี้ ตัวงามอยู่พี่น้อง เงียมันจะฟงไปใส่ครับ หามันเก่าบ่เห็นนะครับ หลังนี้บ่ได้ <laughs> นั่นนำ บ่ได้มัดเสือกนำ แต่ว่าก็ยังอยู่ ไป กับเสียไปใส่ ใน บ่ถือหยัง กับลั่นแต่บ่ถือหนู โอเคครับ เอาเดี๋ยวรอรุ่นรอบต่อไป ว่าเป็นหยังนะครับ คนก็บ่ติด ตรงนี้มีสี่หลังติดกันนะพี่น้อง ถือจะหลังวะโอ้ถือ สี่หลังถือหลังนึงแล้วนะครับ เป็นป่ามันเก่า หกเนี่ยจากน้อยพี่น้อง หมุนไปน้ำกันนี่แหละ เหมือนพี่ดู หลังนี้ยังอยู่ หลังนี้ก็ห้อยกินนะครับแต่ว่าพอถึง หลังนี้ก็ห้อยกินครับ แต่ว่ายังบ่ถึง ไปลุยต่อ พ่อหนูแล่น หนูกำลังเข้ากลับ หนูกำลังเข้ากลับพี่น้อง ยังบ่ถึกไป ไปเบื้องหลังอื่นนะครับ เอาถึก โอ้มีอีกตัวหนึ่งพี่น้อง เล่นไปแล้วหัน นี่ครับ <laughs> มีอีกตัวหนึ่งเดี๋ยวไปแล้วล่ะ ก็ใส่ไปอีกคือเก่านะฮะ น่าจะเหลืออีกตัว อีกหลังนึงครับ กลับหาย เอาถึกโตครับ อุ่นๆได้พี่น้อง หัวกระถือ ใส่หนู เป็นไม้ไอ้นี่นะครับ ไม้ถุงยาง ไม้กระดาษเฮาเบิด เหลือสองลังสุดท้ายนะครับสำหรับรอบแรกของเฮา เดี๋ยวไปเบิ่งหลังนี้กัน หลังนี้บ่มีไม้ เป็นไม้ถุงยางนะครับ ถือบ่ แต่ทางแปลนดีๆเด้อหมด มีตัวบ่โอ้ลั่น แต่บ่รู้ว่าถือตัวบ่โอ้ถือครับ มาแล้วครับ โอ้เหลืออีกตัวนึง อยู่ปากหูพี่น้อง นี่ตรงไฟเลย โผล่หัวมาหันน่ะ นี่ ยังเหลือนะครับเหลืออีกตัวนึง เอาใส่ไว้นี่แหละ มันออกมาจากหูเนี่ยพี่น้อง เห็นหัวโผล่ออกมาเลย ได้อยู่ มาถึงเจียงมาพี่น้อง ผลงานของรอบแรก เอา หนึ่ง สอง <laughs> สาม สี่ห้า หก เจ็ด หมดไป หมดแล้ว รอบแรกได้เจ็ดตัวนะครับ ใส่หนูพี่น้อง ดูกำลังกรอบๆเลยนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งของบาวแท็ก จักหน้อยนี่แหละ บาวแท็กมาแล้วครับ
ได้ปะ
เดี๋ยว
เอา
<laughs> มาเลี้ยงมึงดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอ้ก็เจ็ดอยู
โอ้ยสาม
่
สามสิบลังก็เอาละเจ็ดตัวนะ
โอ้ก็สุดยอดแล้ว
<laughs> โอ้ย พวกหนูใส่งามเถอะปะ ฮะ
สาม สี่ ห้า
ปาดหนูใส่งามเถอะ
หก เจ็ด แปด เก้า สิบเอ้ยได้ใช่ไหมล่ะ
ปาดหนูใส่งามเถอะ นี่ครับ ฟืบโอ้
โอ้ โอ้ ไอ้ ขาวอยู่ ว่าหนูทิ้ง
นี่ครับผลงาน รอบแรก เอา มันอยู่ ขอลุ้นรอลุ้นเบิ่งรอบสอง <laughs> สิบกว่าตัวพี่น้อง เกือบยี่สิบตัวแล้วสองกองเนี่ย
สิบเจ็ดไอ้สองกองสิบเจ็ดตัว
นี่ครับ ใส่งามเถอะวะ
ไปนะครับ ไปยามกับช่วง สุดท้ายของเราพี่น้องรอบที่สองนะครับ ตอนเช้า นะครับขอนที่แจ้ง เราไปลุ้นเบิ่งนำกันว่าที่ได้ตัวบ่พี่น้อง เพิ่งจะย่างลงมานะครับ ไป หลังแรกครับ ถือบ่ กลับดูใส่ อืมมาถือ เอาได้ตัวครับ ตัวกำลังงามเลยพี่น้อง กับลั่น กับลั่นครับ ได้ตัวอีกตัวหนึ่ง ไปเบื้องหลังนี่กัน เอาถืออีกครับ โอ้จะหมดขึ้น หมดขึ้นครับ สามหลังตีแล้วพี่น้อง ถือกี่บ่หลังเนี่ย บ่ถือ แต่ว่าตอนนั้นขึ้นลั่นครับ รอบแรกน่ะลั่นอยู่แต่บ่ถือหนู ไป อีกหลังนึงครับ ถือว่าเอ้าหลังนี้ก็ถือกัน สามสี่ตัวติดแล้วพี่น้อง กลับลัน กลับลันครับ หมองนี่เป็นซี่หลังใส่ติดกันไว้ นะครับที่ได้ตัวบุญ เอาถือหลังแรกนะครับ ที่ใส่ไว้ซี่หลัง นี่ หลังนี่ อาจจะถือสองตัวแล้ว ตัวที่สอง เอาหลังนี้ก็ถึก สี่หลังถึกสองแล้วครับ เดี๋ยวเบิ่งถึงด้วย หลังนี้บ่ถึก ห้อยกินเงียซื้อครับ หลังสุดท้าย โอ้อันนี้เอาเงียไปกินเลยพี่น้อง เงียมันหล่อนครับ <laughs> เรือดอนแปนพี่น้องเมื่อคืนนี้บ่ถือเก็กโตนะฮะ ถือว่าเนี่ย เอาถือโตครับ ได้โต อือ เพิ่งจะมาถือตอนเช้านี่เบิ่ง อ่อนๆอยู่เลยนะครับ กลับลัน เอาถืออีกแล้วครับ ใส่หนู ไป เราไปเบื้องหลังนี่ครับ บลันครับ บ่มีห้อยกินน้ำพี่น้อง หลังนี้ เอาถืออีกแล้วครับ ไป ใส่หม่องเป็นแปลน เดี๋ยวเบื้องหลังนี้ก่อนครับ บ่ถึก มีห้อยกินอยู่นะครับ เป็นหนูซิงแบบนี้ หนูน้อย ใส่เลย กินจนเนื้อหล่อน ได้ลัง กลับลั่น แต่ว่าเมื่อคืนนี้ก็ได้เลยเด้หนู นี่ครับ หืม กลับไปลั่นคาบใหม่พี่น้อง มีคนติดอยู่ กลับลั่นคาบใหม่ บ่ถึกนะครับ ให้คนติดอยู่ น่าจะมีตัวอีกอยู่นะพี่น้อง อีกหลังนึงครับ คือป่ะเอ้า ได้โตครับ ใส่งามน้ำ ไป ตอนนี้เหลืออีกสองลังพี่น้อง เอาถือครับ ไป หลังสุดท้าย ฟังนี่นะครับ บอลัน เหลือสามสี่หลังสุดท้ายแล้วพี่น้อง ได้เพิ่มอีกตัวบ่ อืมบอลันบ่ถือบ่มีตัวครับ อีกหลังหนึ่งข้างหน้านี่แหละ นั่น แต่บ่มีตัวพี่น้อง ทางก็ยังเปลี่ยนเด้ผม อีกหลังหนึ่งอยู่ป่ากล้วยครับ ที่ว่าเขาได้เมื่อคืนนี่ตัวหนึ่งแล้ว เรามีอีกตัวหนึ่งกำลังออกมาจากหูนะครับ ได้เพิ่มบ่ <laughs> ตับลั่น ลั่นบ่ตับไม่เสร็จละ โอ้ได้เพิ่มแล้วพี่น้อง สองตัวแล้วดอนเนี่ย ไปเดี๋ยวหลังสุดท้ายอยู่ขากลับข้างทางพูน หลังสุดท้ายครับ ฮะ เงียบแท้ <laughs> เบิดแล้วครับ บ่มีตัว ผลงานรอบ สุดท้ายพี่น้องรอบที่สอง <laughs> รอบช่วงเช้าอ๋อ นี่ ใส่หนู นี่ครับ อันนี้ผลงานรอบแรกนะครับ ผลงานรอบแรก มาแล้วครับเบาแท็ก <laughs> เป็นไงไม่แล่เลยสิ หนักหนูบ่ เฮ้ย อ่อนต้นเนี้ย
ว่าตัวงามแต่ว่าเนาะ นี่ผม
โอ้ บ้า
จิ๋ว
ไปเอาถุงนั่นมาเบิ่งด้วย มีคว้าไว้แล้วน้ำด้วยครับ อุ่น นี่ก็โลกว่า ว้า มานกันอยู่พี่น้อง นะครับ เอาคลิปนี้ผมอย่างไรนะครับคลิปหน้าค่อยพอกันไหมพี่น้องสวัสดีครับ
ครับผม ว้าว ตัวใหญ่
ปลากล้วยละ <coughs> โมโมติดนะ